สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยครับเดี๋ยว ก็มาคุยสูตรปุ๋ยกันหน่อยนะครับ ตั้งแต่ระยะนี้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะลงไว้ในคลิปนี้เลยนะครับ ทั้ง สูตรที่เราพ่น ตรงไปที่ดอกนะครับ ก็คือระยะหลังดอกบานนี่แหละหางแย้ไหมนะครับ และก็ทั้ง ทางดินและก็ พ่นที่ ดอกขึ้นลูก ไปจนถึง ก่อนที่เราจะตัดเลยนะครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวคุยถึงตอนที่เรา เขี่ยหมวกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือมัน ไม่มีหมวก หรือกระโปรงของดอกแล้วนะครับเนี่ยเริ่มไหม้นะครับ อันนี้ก็ผม ตอนนี้ก็คือเรื่องของน้ำนี่ครับ พื้นเรายังแฉะอยู่มากนะครับ ก็ ไม่ได้กวาดไม่ได้อะไรหรอกครับ ปกติก็มีไก่มาเขี่ยเนาะ และก็อันนี้ วันนี้ก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ยาแมลงนะครับ เพลี้ยไฟเน้นเพลี้ยไฟและก็หนอนพวกนี้ครับหลักๆก็จะเป็นเพลี้ยไฟช่วงนี้นะครับ ยาแมลงนะครับสารจับใบและก็ ขึ้นเกล็ดพริกลูกนะครับเน้นไซโตไคนินนะครับก็อยู่ในสาหร่ายทุกชนิดนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นอะมิโนบวกกับสาหร่ายก็ได้นะครับหรือใครจะใช้สาหร่ายเพียวๆแต่ต้องหาอะมิโนมาบวกด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ อะมิโนสาหร่ายนะครับยาแมลงแคลเซียมโบรอนสารจับใบ 3-4 ตัวนี้ พ่นยาวๆเลยนะครับอันนี้ ถามว่ากี่ครั้งนะครับเอาง่ายๆเนาะ5 วันครั้งนะครับ5 วันครั้ง สลับกลุ่มยาสัก 2-3 กลุ่มนะครับ ก็อันนี้ พ่นไปจนถึงเราตัดลูกเลยเนาะก่อนตัดลูกนะครับก่อนตัดลูกก็เขาจะมีระยะที่เรางดเว้นพวกยาพวกนี้นะครับก่อนตัดลูกก็ประมาณ90 วัน 95 วันนี้เราก็ งดพวก ยาแมลงแล้วนะครับ แคลเซียมอันนี้จำเป็นมากๆนะครับแคลเซียมจำเป็นมากๆจนถึงก่อนตัดลูกนะครับจนถึงระยะ90 วัน นะครับ นับมาเลย90 วันลงมาตั้งแต่ระยะนี้เลยนะครับก็ แคลเซียมจำเป็นมากๆปุ๋ยทางดินก็จะเป็น ผมจะให้สูตร824นะครับระยะไข่ไก่ครั้งแรกนะครับทางดิน ใส่สักรอบ2รอบ 3-4 ขีดนะครับก็7 วันครั้ง ที่เหลือก็บริหารจัดการเอาแคลเซียม 1500 มาใช้ 1-2 ครั้งนะครับก็จัดการให้10 วันครั้งเหมือนกันนะครับ อันนี้ทางดินเนาะเราจัดการนะครับก็ ระยะ 1500 เนี่ยจะเน้นใส่ตั้งแต่ผมเริ่มให้นะครับตั้งแต่ไข่ไก่ ตั้งแต่ไข่นกกระทานะครับเริ่มที่จะ ให้แล้วเพราะว่าเผื่อเวลาด้วยนะครับแต่ 1500 ก็จะเป็นแคลเซียมที่รวดเร็วนะครับไนเตรตก็ กินได้เลยนะครับ ก็ใส่ครั้งสองครั้ง นะครับมีสูตรทางดินเนี่ยก็มี2ตัวแล้วเนาะมี824กับ 1500นะครับ ที่เหลือก็บริหารจัดการ ขึ้นลูกใครจะใช้สูตร เบ่งพูเบ่งอะไรก็เริ่มระยะ 60 วันขึ้นไปนะครับ 60 วัน 65 วันเนี่ยก็จะเริ่มสูตร ขยายพูนะครับ ก็15 5 20 15 25 หรือเราจะใช้ตามด้วย 15 เสมอก็ได้นะครับ อันนี้อยู่ที่ต้นนะ เราประเมินต้นให้ดีนะครับ ก็ ถ้าใบไม่ดีก็เน้น 15 เสมอนะครับ แต่ถ้าใครมั่นใจว่าใบเยอะอะไรพวกเนี้ย ก็ใส่ 15 20 15 25 ไปจนถึง 90 วัน 95 วัน นะครับ คือ 80 85 วันเนี่ยก็จะใส่ปุ๋ย สูตร ตัวกลางตัวหลังสูงๆนะครับ ก็ ตัวหลังนะครับ ตัวหลังสูงๆเนี่ย15 5 20นะครับ ก็จะเน้น15 20 15 25แล้วแต่เนาะ ดูใบด้วยนะครับ ดูใบด้วยอ่ะ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ระยะที่นั่นแหละ 85ถึง90 วัน ก็จะใส่ปุ๋ยครั้งสุดท้ายที่เหลือก็ เน้นไปที่พ่นเนาะอย่างที่ผมบอก 5 วันครั้ง 7 วันครั้งอยู่ที่เรา สะดวกนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะไม่มีกั๊กนะครับ สูตรปุ๋ยเนี่ย จัดไปเลยนะครับ ใครใบไม่ดีเน้น 15 เสมอ บวกแคลเซียมไปด้วยนะครับ ใครจะใช้เดี่ยวไม่เดี่ยวก็จัดไปเนาะแคลเซียมเดี่ยวละลายช้าก็มีนะครับ อยู่ในรูปของธาตุอาหารรองเสริมเป็นปุ๋ยหว่านทางดินเนาะ นะครับ อันนี้ดูดีๆเนาะ 1500 ก็จะเป็น เคลื่อนที่รวดเร็ว นะครับ นี่ อันนี้ แบบนี้ก็ถ้าใบแบบนี้จัดไปเลยเนาะเบ่งพู15 5 20 15 25นะครับ แต่ถ้าใบเราไม่ดี เน้น15เสมอปลอดภัยกว่านะครับ อันนี้ก็ปุ๋ยมีไม่กี่ตัวเนาะมี8 24 ระยะขึ้นลูก 1500 แคลเซียมไนเตรต แล้วก็แคลเซียมเดี่ยวอีกตัวหนึ่งละลายช้า แล้วแต่สะดวกนะครับ ที่เหลือก็15 20เนี่ย ไอเบ่งพูเนี่ยผมจะเดิน10วันครั้งนะครับ10วันครั้งก็เดือนหนึ่ง3ครั้งเนาะ ก็เท่ากับว่า60วันแรก เราจะใช้พวก8 24 15 00นะครับ60วันหลัง หรือ50วันหลังเราจะใช้15 5 20กับ15 5 25นะครับ ถ้าใบเราดีแต่ถ้าใบเราไม่ดีเราจะใช้15เสมอ16เสมอ17เสมอ18เสมอได้ ก็ประมาณนี้เนาะสูตรปุ๋ย นะครับจัดไปแบบไม่มีกั๊ก อยู่ที่เราจัดการนะครับช่วงนี้ก็ เราย้อนมาดูใบใบนี่ระยะนี้เริ่มสังเคราะห์แสงได้ นี่ อันนี้ ก็ผมจัดการเรียบร้อยนู่นดอก โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคโฟกัสไปที่ใบ ด้วยแล้วก็ดอกด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ระยะนี้โฟกัสไปที่ใบก่อนให้ใบสังเคราะห์แสงได้พ่นไปที่ใบก่อนนะครับ โอเค ก็ทิ้งท้ายประมาณนี้นะครับสู้ๆทุกท่านขอบคุณครับ